สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงพี่ปานาอาสู้ขู่สู้คนสู้หมองสู้บอล สบายดียามเศร้าๆพี่น้อง พบพ่อกับซ่องเฮาคือเก่าพี่น้องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิม
สวัสดีปะลูก
อ้าวตาโนสบายดีปะลุง สิพาพี่น้องลงไปยามโต้งพี่น้อง บ่มีหยังดอกพี่น้องของเป่า ไปลงไปรุ่นน้ำกัน ตัวเดินสิไปหาเวทเลยบ่โน เดี๋ยวอยากไปน้ำกันเดี๋ยวสิพาไป เบ็ดอะไรยังมันเหียนะ หึ บ่น้ำท่วม
อืม
ฝนตกแห้งพี่น้องเมื่อคืนนี่ น้ำจนท่วมเบิดตัวโน่ใส่เบ็ดกบได้ไว้ได้ตัวคืนนี่
สี่โล
กบสี่ตัว
เอามาหนูได้จักโต ผู้อังด่างอยู่
เอ
ไปไปเบิ่ง
อ
สิวแรงแรง
น้องโตโน่ใส่เบ็ดกบฮื้อมาแต่คืนบ่เฮ้ย
อืม
เออเฮียเบ็ดเฮียซะนั้น
อืม
เออ เฮาก็ใส่พี่น้องคืนนี่แต่เฮาใส่เบ็ดป่า ใส่เบ็ดป่า ไปใส่อยู่พูน
เว็บการให้หน้ากับพี่
ได้อันนั้น ได้ปลาสองโตขึ้นนี่ปลาตะเพียนตัวหนึ่งกับปลาอันปลาดุกตัวหนึ่งหักตัวใหญ่เลย ปลาดุกอ่าวตัวเก่าได้ตัวโน่ซ้ำแขนกิ้วตัวผู้ใด ปลาดุกเลี้ยงเออเฮอเลย
อืม
คลิปนี้เฮาก็สิพาพี่น้องไปยามโต้งพี่น้อง แล้วก็จังไปหาเบ็ดซอยน้องโตโน่ เบ็ดน้องโตโน่เสียจากหลังเนาะ
สี่หลัง
สี่หลัง
อืม
ใครเห็นน้องเอามอนก็เก็บมาให้เราเด้อ
อืม
น้องเอามอนเป็นซิปพุ่น
อืม
น้องไอ้เคยปลอมกับเฮียช่วยเพิ่นไปน้ำกันมาขึ้นนี่ สองละล้าน อ่ะจับอันนี้เอากันเข้าหนึ่ง
เพิ่นน่ะบริเผายัง
จับให้เอากันเข้าหนึ่ง เปลี่ยนกล่องหลังก่อน
ยากมาในกกของพ่อเขาก็ใส่
เบ็ดเบ็ดนะใช้เบ็ดตัวนะ
ไว้ ในกกของพ่อขึ้นผูก
โอ้ยพอนกม่วงพวก
อืม
ปาดเถอะ น้ำเต็มให้หน้าแล้วพี่น้องบัดนี้ นี่ แห้งลีเมื่อคืนนี่ น้ำท่วมทีบเลย
มาข้าวเดียวเปียกรถแหละ
โอ้ยอ่าวลงมาผ้าเหลื่อมเมื่อคืนนี่มาเยื่องกบก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ถือกระตองมาคุบกบบ่ได้ กบเต้นผ่านกระตองเฉยไหม อ้าวอีหยังวะคือเป็นจังซี่ มาเบิ่งกระตองขาดล้มกระปั้นพี่น้อง <laughs> โอ้ยลุบลุบวะได้กบหาโตวะคืนนี่ มันมีอยู่แต่มันแห่ตัวเนาะ ตอนตอนฝนแห้งนะเขาย่างลงมานั้นบ่มีกบนะ
ของรุดเลยฮะนะ
ตัวนะ
ของใช้ห้อง
ไปย่างก่อนเอา
มันรุด
ให้เพิ่นถือโจกให้
กำลัง
ยันว่าน้ำหัวน้ำหยังพอได้อัด กบเห็น คุบว่าตัวใดเต้น สวนออกมา
ตัวง่ายนะ
เอ้ากระต้องเป็นอิหยังมาเบิ่งเพราะว่าหนูกัดพี่น้องเอ๋ยกระต้องขาด โอ้ยเสียท่าเลย เสียท่าให้กบพี่น้องเอ๋ย เด็กกบหาหกโตก็คืนนี่ พ่อน้องเจมมี่ไอ้ ได้หลายอยู่พี่น้องร้านเคยนะ เพิ่น เงื่องเอาใส่เบ็ดทำบ่ได้ดอกเพิ่นก็ได้ เฮาน่ะใส่เบ็ดป่าคืนนี่ มันเงื่องกบแถวนี้นะมีได้ตัวโนกบนะ ขาเงื่องกลับมาประเทศช่วงนั้นฝนบ่ค่อยแห้งนะผัดมี ตอนตอนมีฝนนะผัด บ่เห็นกบ สงสัยบ่ทันออกตอนฝนแห้งนะ ไปเขาเบิ่งโต้งเอากันเด้อเอาจากที่พาตัวไป วางลม ให้น้องโตโน่ปิดเอาหมักแตงกิน แตงก็หมดแล้วโตโน่เอ้ย มื่นบ่ วางลม หมักแตงหน่อยยังสองสามหน่วย ถั่วเท่าแม่กำลังงามพี่น้องเอ้ยไม่แท้กระซ้ำเหงาหนึ่งแหละ อันนี้เพิ่นปลูกไม้แล้วเนี่ย ปลูกหมักแตงอันนี้พี่น้องเอ้ย คู่หมักแตงเพิ่น ไปไปเบิ่งตรงเฮา อันนี้หมักพริกเท่าแม่หมักพริกปลูกหมักพริก มื้อน่ะปลูกหญ้าเนี่ยโอ้ยกำลังขึ้น กำลังขึ้นกำลังขึ้น
งัวใช่เก๋แล้วบ่
อืมนี่กำลังงามซุ่มเนี่ยซุ่มปลูกก่อน มีสองรุ่นหญ้าเฮาก็ได้ รุ่นก่อนรุ่นหลังอ้าโทห้อยเอาเหยียบขึ้นนี่เต็มเต็มเลยเมื่อคืนเนี่ยเขามาจามเบิ่งอยู่เมื่อคืนเนี่ย หางบ่มีจักโตพี่น้องเอ้ย ป่าก็บ่มีจักโตเลย คืนเนี่ยเขามาซองเบิ่งอยู่ แต่ว่ารอบเช้าจักเป็นอะไรมาลุ้นมาลุ้นน้ำกัน สิมีให้อยู่บ่ น้ำไหลอยู่ติตัวโน้ น้ำไหลอยู่บ่เบิ่งตั้งตั้งกล้องก่อนพี่น้องตั้งกล้องก่อน
บ่ได้หรอก
ได้ไหลอยู่หลุมหน่อยเดียวนะ
อืม
ฝนแห้งอีหลีได้เมื่อคืนเนี่ยโหสังเกตให้หน้าเหือเอา
โหย ถ้าแค่อยากบอกเลยไม่จักเม็ด
น้ำยังเต็มอยู่ อือ เบิ่งเอาเสียมมาก่อน
ขึ้นนี่เขาเห็นมันลายลงทางน่ะ
ฮะ เห็นบ่คืนเนี่ย
แค่หน้าหัวเจ้าน่ะ
อ่า
มันขาดแต่ว่า
แซ่บบ้องแตงนะ
อืม
อ่าแล้วเดี๋ยวเบิ่งหาลงมาหยาบตรงๆก่อน โตโนโตโน มามีปลาซิวอยู่เลย มีใครอยู่ข้างในไหม รู้ ขึ้นนี่ถืองูตัวโน่เอ้ย
อืม
ถืองูอันงูป่า
อืม
จ๊ะเอ๋มีไหม โอ้ยมีแต่ปลาซิวน้อยตัวโน่เว้ย ซิวน้อยก็กระปูตัวหนึ่ง
อืม
ซิวน้อยก็ปล่อยมันไปแล้ว
ทำไม่ได้ละ
มันคือบ่ถือเนาะ น้ำไหลอยู่ได้จริงๆนะ
อืม
หรือว่ามันอันนี้บ่มันน้ำบ่ไหลแล้วมันบ่ถือบ่ นั่นนี่มันบ่ไหลได้น้ำ ปูพี่น้องอีปูนี่ แต่อีปูตัวหนึ่งก็เอาเท่านั้นตัว ปลานี่สั้นสั้นออกปลา อีปูตัวเดียว ไป เขตได้ตัวไซเบสนะ
ลูก
ฮะยื้ออยู่บ่
อืม
ต้องเริ่มแต่ต้นไหนมันจังสิเห็น
เริ่มจากต้น
อ่ะ
ทางวน เข้าไปก่อนเยอะ
นี่ ไปเดี๋ยวอ่าวสิลัดอยู่ทางนี้เด้อ
เออ
เลาะขึ้นมามองน้ำท่วมนะ พาน้องตัวโน่ไป หาเลาะบังเบ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นไส้ครับอันไอ้เคยปลอมมาขึ้นเนี่ย บ่ถือตรงก็ได้น้ำไหลอยู่นี่แต่ว่า คือบ่ถือเนาะ ป่ายังบ่ลองบ่พี่น้องเอ้ย นี่น้ำไหลอยู่นี่ บ่ถือ เห็นได้เห็นจากหลังแหละ
เป็น นักเดียว
ใครเห็นเบ็ดเอาหมอนเอาให้เล่าเด้อ
อืม
เอามาบักแตงเลยสิถือให้นี่ ไป ย่าง
ทีละเลาะห้องยางนะอีกแล้ว
ไปย่าง เนี่ยย่างตามน้ำนี้
ท่านพ้น ท่านพ้นบ่ตกสิได้อยู่
เอ้ยมันบกแล้วมันก็เห็นเลยซ้ำนี่เนาะเมื่อคืนนี่น้ำร้ายมันบ่
อือ พี่จะถอดพี่
<laughs>
เตรียมพ้นดักขี่ไป
เออ เลาะหาเบ็ดเฮียพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกู้บ่เบิดเมื่อคืนนี่ น้ำท่วมบ่ซั่น น้ำท่วมเบ็ด ให้เห็นห้องอมอนเก็บมือให้เรานำ
เออ
จื้ออยู่บ่บ่เราใส่
อือ
จื้อแน่บ่จื้อแน่เนาะหาว่าเบ็ดหลายไอ้หมอนเนาะเฮียเป็นสิบพุ่นว่า
เฮ้ยเอาเวททีคลิป
ของ ของอ่าวกับเฮียสองหลังคืนนี่
อืม
ไปใส่เธอหน้าพุ่นเลยจะสิเลาะหามันอยู่ไกลบ่อนเฮาใส่พี่น้องแคมห้วยพุ่นแคมหน้าน้องโตโน่พุ่น โอ้เลาะเลาะตามสายห้องเลยคันเห็นยัดแต่น้ำเอาไปเห็นแล้วเฮ้ยเสียบดีอยู่แต่ว่า
วะจนทุกหิน
เสียบ เออ
ท่าน เงาหัน
เสียบบดีนะน้ำสิเอาไปบ่แม่นหยังดอก
นี่นี่นะเขากู
เออ
ถือใจ
ถือกบ
อืม
อ๋อ อัน กบบ่พูดข้างล่างข้างล่างบ่น้ำสู่ไป
ผู้ เอามอนมาใส่ทั้งกลางเลย
<laughs> อ่า
เจอไม้ไผ่
โอ้ไม่ไพ่เอาไปแล้วคะแนนนะ
มา ฮักเลย
เออ
เขาใส่แต่นี่
นั่นก็เห็นลังหนึ่งเพิ่นว่า
เบิดแล้ว
อืมไว้ย่างไปเรื่อยๆ คันว่าหื้อเบิดแล้วก็ได้ ว่างในน้ำลายเนาะ ใครอยู่ดอกมันสิเห็นง่ายอยู่ตามห้องยันแต่น้ำเอาไปนั่นแหละขึ้นมาเทิงวิธีละตัวเลาะไปพูดบ่สิไปได้บ่น่ะ สลาม
เบิดแล้ว
ฮะ เบ็ดนั่นไหน เอา
ฮอดแต่นี่แล้วก็ไปทางไหนนะ
ไปทางไหนแล้วบัดนี้
เธอเอา บ่ฮู้
ไปเลาะไปให้นะ เอาหมอนตัวนี้ก็ขึ้นให้นะละเมิดชิดได้นี่หาบ่เห็นเลยนี่ เอ้าฝนหน่อยก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกหน่อยมายิบยิบยับยับเลยเนี่ย
เบิด
คือผู้ชายกระบุด คือผู้ชายกระบุด มีอยู่บ่ ฮะ บ่มี
เอามา
บ่มีกระบุดเลยบ่ได้ใส่ว่าซั่น
เขาบ่ได้ไปนำลาว
ไปใส่ไปทางของตูนแล้วเฮ้ย คืนนี่เพียงแอวบ่ คืนนี่น้ำเพียงแอวบ่อยู่นี่ บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเห็นหลังเดียวสรุปแล้ว เบ็ดน้องโตโน่เห็นหลังเดียว หาบ่เห็นว่าสั่น ป้าเธอไปคือไปคิดเวทแต่เด็กครับผม อ้าวแต่งเนี่ยอ้าว ปากบ่ทึกพี่น้องเอ้ย เอาสิไปหาเลาะน้ำหน้าซะก่อน หาเลาะอัดน้ำหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยยันมีน้ำหัวน้ำ
เมื่อเราใหม่
อันนะ
น้องใส่ ท้องหลัง
โอ้ฝนสิมาอีกแล้วฝนอ้าเธอ มืดเป็นทรายมาเลยพี่น้องพู ขึ้นนี่แห้งอีหลีล้อได้ขึ้นนี่ ตกกับบ่เฮิงปานใดพี่น้อง ให้แม่นว่าตกเฮิงนี่อู้ยน้ำแตกแกงแน่นอน โอ้มืดไปแล้วพู สงสัยฝนสิลินอยู่มื้อนี้ อำลาพระจากเพียงเท่านี้แหล้วพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี สู้ขู่สู้คนสู้หมองสู้บอล ที่เขามาเบิ่งที่เขามาชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อน้องมินี่เด้อพี่น้องเด้อ ยามตรงกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย ป่าบ่ทันลงหมดหรือยังไง อยู่ดีไม่แห้งพี่น้องสุขุสุคนพอกันคลิปหน้าสำบายดี